ค่ะพอดีควานต้นก็มาพอดีเนาะเดี๋ยวควาญรักจะแบ่งผลไม้ไปให้กับพ่อใหญ่ทองคำกับพายชัยมงคลเนาะ
ไปชัยมงคล
นี่นะคะเป็นแตงโมนะคะ
แตงโมครับผม สวัสดีครับสวัสดี fc แฟนคลับสีดอขุนเงินทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับผม ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ fc ใจดีนะครับผมจากลอนดอนเนาะนะครับ
ค่ะ
ที่ให้ เราได้ผลไม้นะครับมาจัดโต๊ะให้กับ khunngien นะครับผมวันนี้ก็มาพร้อมกับเด็กๆนะครับ คนแรกก็พี่เลี้ยง khunngien ครับ
น้องเอิร์ธค่ะ น้องการ์ดค่ะ
สวัสดีครับน้องโตครับ
น้องออโต้ค่ะ น้องฟีโน่ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มล้างกันเลยนะครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูผลไม้นะคะเดี๋ยวเริ่มจัดกันเลยต้องขอบพระคุณไปยังพี่มานพนะคะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของน้องแอนนี่แล้วก็น้องแซมมี่นะคะซึ่งเป็นลูกแล้วก็หลานของพี่มานพนะคะ ก็นี่นะคะก็จะมีเค้กวันเกิดนะคะเดี๋ยวให้ควาญรักจัดเลยเค้กวันเกิดก็จะมีนี่ค่ะ Happy Birthday แอนนี่แล้วก็ Happy Birthday แซมมี่นะคะ นี่นะคะแล้วก็มีผลไม้ของโปรดน้องขุนนะคะเป็นทุเรียนนะคะเนื่องในวันนี้ไม่มีแคนตาลูปนะคะ นี่ค่ะผลไม้ทั้งหมดนะคะ ของน้อง khunngien แล้วก็รวมถึงขนมปี๊บแล้วก็ผลไม้ของเด็กๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มจัดกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาข้าวโพดก่อนครับ
จะจัดอะไรขึ้นโต๊ะก่อน
เอาข้าวโพดก่อนครับ
ข้าวโพดก่อนนะคะ
เอาข้าวโพดไอ้น้องเอิร์ธล้างล้างมันแก้วปะ
มันเกี่ยวไม่เกี่ยว
ข้าวโพดเอาเอาไปถุงเดียวก็ได้เอาไปถุงเดียวก็ได้ค่ะ
โพด เอาไปถุงเดียว
มาวางไว้
ถุงเดียวพอเอาวางไว้นี่ก่อน ถุงเดียวก่อน
นี่ค่ะ
ใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น ตอนนี้ในมือตา ใจเย็นไป
เดี๋ยวจะช่วยกันจัดนะคะ โต๊ะวางดียังโต๊ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้ ทางนู้นอยากลงแล้วค่ะ
ไหน
จ้า
ทำที่ล้างเองไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ใส่เม็ดเนาะ อยากกับเม็ดวะ
เดี๋ยว
อืมมันหาย
เดี๋ยว khunngien ก็กินก็ปอกเปลือกนะครับผมกินข้างในนะครับส่วนมากช้างจะไม่ khunngien นี่จะไม่ค่อยกินข้างนอกนะครับ
ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ ผลไม้แล้วก็จะจัดขึ้นโต๊ะบางส่วนนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะเก็บไว้ให้น้องทานในวันถัดไปด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ผลไม้ของน้องขุนก็หมดแล้วนะคะ
เอาทิ้งหนูมาอีก
พอแล้ว เดี๋ยวเอาอย่างอื่นใส่ด้วย
คือดิ เอานี่ใส่
ก็ตอนนี้ขึ้นโต๊ะได้แล้วบางส่วนนะคะ ก็มีข้าวโพดมันแก้วแตงโมกล้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะล้างมันเทศนะคะ
ถึง
อ้าว
นี่เครื่องถุง
ปาดแตงโม แดงดีไหมแตงโม สวยมากค่ะ แตงโมเนื้อสวยมาก
อย่าเพิ่งจัดให้
เอาคือ คือไปก่อน
วางเลย
ก็ช่วยกันจัดวางนะคะ แล้วก็เอาแตงกวาลงมาเทอีกครึ่งถุงค่ะแตงกวาแตงกวา
ล้างแตงกวา ใส่ถุงเยอะ
ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ พี่เลี้ยงน้องขุนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้โต๊ะผลไม้ นี่ค่ะ
เอาเทหลังลูก
สีสันสดใสมากเลยค่ะ เดี๋ยวก็ยังยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวมาเช็คดูมีอะไรบ้าง มีข้าวโพด แตงกวา แตงโม มันแก้ว มันเทศ กล้วยนะคะ แล้วก็มาเสริมก็จะเป็นแตงไทยนะคะ นี่ค่ะ แตงไทยหอมหวาน
อือหือ
แล้วก็เด็กๆก็กำลังล้างแก้วมังกรอีกนะคะ อ่ะ วางไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวแก้วมังกรนี้ต้องปอกเปลือกใช่ไหมพี่รัก ปอกตั้งไว้ข้างบน
เอานี่ออกด้วยโง่
ก็ขอขอบพระคุณไปยัง พี่มานพนะคะที่ส่งคะแนนมาให้นะคะ
ของของตอนไหนจะออก
ส่งคะแนนมาให้เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของน้องแอนนี่แล้วก็น้องแซมมี่นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
เนี่ยกินมากเลยตก
วันนี้คุณจะได้กินโต๊ะพิเศษแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีผลไม้ก็ยังเหลืออยู่นะคะนี่นะคะ ผลไม้ก็จะเหลือไว้ให้กับ น้อง khunngien ได้ทานในวันต่อไปด้วยนะคะ คุณก็มีผลไม้ได้ทานแล้ว
ได้หมด
เด็กๆร่วมด้วยช่วยกันค่ะ อ่า
อ่าแก้วมังกรมา
แก้วมังกรขึ้นไปแล้วไงคะ
นี่
หาหนู
แก้วมังกรต้องปอกเปลือกนะครับเพราะว่าน้องขุน
ปอกเปลือกแล้วก็วางข้างบนเลย คุณไม่กินนะคะ ถ้าถ้ามีเปลือกนะคะ
ต้องเอาเปลือกออกครับ ขุนไม่กินนะครับ
อืม วันนี้ผลไม้เยอะแยะมากเลยนะคะ ผลไม้ ลองนับดูว่ามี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 กี่ชนิด ข้าวโพด แตงกวา แตงโม กล้วย มันแก้ว มันเทศ แตงไทย แก้วมังกร ใช่ไหม แปด แปดอย่างนะคะ แปดอย่าง นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย น่าทานมากเลยนะคะ ให้คุณพ่อปอกให้ พอหลังจากที่คุณพ่อปอกเสร็จแล้วก็จะไปพาลูกชายมาใช่ไหมคะ
ครับ
เด็กๆมอง เด็กๆน่าจะหิวด้วยหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวอยู่อีกลูกนึงค่ะ ค่ะ พอดีควานต้นก็มาพอดีเนาะ เดี๋ยวควานรักจะแบ่งผลไม้ไปให้กับพ่อใหญ่ทองคำกับพายชัยมงคลเนาะ
ไทยชัยมงคล ครับ
นี่นะคะ เป็นแตงโมนะคะ
แตงโมครับผม ก็
ส่วนโต๊ะน้องขุนก็จัดเรียบร้อยแล้ว
มันครับ
มันด้วย อ่า แบ่งกันค่ะ แบ่งกันทานค่ะ
ทุเรียนประมาณ ทุเรียน
ทุเรียนรอทานด้วยกันเลยค่ะ ทุเรียนของน้องขุนด้วย
เดี๋ยวรอทานด้วยกันครับ
ตบหยอก
ต่อต่อไปเราก็ จัดโต๊ะน้องขุนแล้วต่อไปจะเป็นโต๊ะของโต๊ะของเด็กๆนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆมาเก็บถุงพลาสติกออกนะคะ
เอาวะนี่ นี่ไหม
อ่ะเด็กๆมาเก็บถุงพลาสติกออกเร็วนาย
ไม่เอาไปอยู่แล้ว
เออ เดี๋ยวเก็บเก็บถุงพลาสติก
มันจะเอาไปได้หรือ อันนี้ กินได้ป่ะนี่
กินได้เดี๋ยวแบ่งใส่ใส่ถุงเอานี่นี่ถุง
ตัวมันเขาเอา โตว่าจะเอามาผูกแขนพ้องมาโต
นายเดี๋ยวยกยกข้าวโพดไป เดี๋ยวข้าวโพดจะยกยกขึ้นไปบนรถข้าวโพดแล้วก็มันแก้ว
เราต้องไปกดมันมาแต่ธนาคารอยู่นะ งานเพาะมันนั่งนี่เนาะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะแบ่งเดี๋ยวจะแบ่งผลไม้แบ่งให้กับควานต้นนะคะ
แมงกาโม
แบงกามู
เดี๋ยวมันมันมันอานายมันแก้วเก็บขึ้นไป ยกขึ้นไปแตงไทยนี่นะคะเดี๋ยวเราจะจัดเตรียมผลไม้ให้กับเด็กๆก่อนเนาะเดี๋ยวไปเอามีดเอาจานมาปาดนะคะก็ขอบพระคุณพี่ fc ใจดีนะคะพี่มานพนะคะ fc จากลอนดอนเนาะท่านดูคลิปของเราตลอดนะคะแต่ไม่ค่อยได้เม้นนะคะก็ อยากเลี้ยงผลไม้น้องขุนก็ขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้พี่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานคิดสิ่งอื่นสิ่งใดก็สมมุ่งความมุ่งมั่นปรารถนานะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ